ท่ามกลางทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล มีชายคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาบนชายหาดที่เงียบสงัด ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและความสับสน เขาชื่อกฤต ชายหนุ่มผู้ถูกทอดทิ้งบนเกาะที่ไม่เคยมีใครรู้จัก เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ที่แน่ๆ คือ เรือของเขาล่ม และเขาคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่ถูกพัดพามายังเกาะแห่งนี้ วันแรกบนเกาะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความกระหาย กฤตต้องเผชิญกับการเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย เขารู้ดีว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องหาน้ำจืดให้ได้ มิฉะนั้นชีวิตเขาคงไม่ยืดยาวมากนัก โชคดีที่หลังจากการเดินทางออกไปสำรวจ เขาพบแหล่งน้ำเล็กๆ ซ่อนอยู่ใต้โขดหินใหญ่ ราวกับว่าธรรมชาติยังคงคอยให้ความช่วยเหลือเขาในยามคับขัน เมื่อค่ำคืนมาเยือน พร้อมกับความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามา กฤตเริ่มก่อกองไฟจากกิ่งไม้แห้ง และหินสองก้อนที่พบ เขามองเห็นแสงไฟริบหรี่ที่สะท้อนบนผืนทราย ราวกับแสงแห่งความหวังที่กำลังขับไล่ความเหงาวาบออกไปทีละน้อย แม้ในตอนนั้นเสียงลมและเสียงคลื่นที่กระทบฝั่งจะไม่อาจทำให้เขาหลับสนิทได้ แต่แสงจากกองไฟก็ยังพอทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่โดดเดี่ยวเกินไป ในวันถัดมา กฤตเริ่มออกสำรวจเกาะอย่างจริงจัง เขาพบว่าเกาะแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ มีต้นมะพร้าวที่ให้ผลไม้กินได้ และยังมีผลไม้ป่าอีกมากมายที่สามารถเก็บมากินได้ การมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะต้องอยู่ที่นี่นานแค่ไหน แต่ตอนนี้เกาะนี้ก็กลายเป็นบ้านของเขาไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านชั่วคราวหรือถาวรก็ตาม เวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือน กฤตไม่ได้เพียงแค่เอาชีวิตรอด เขาได้สร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขาเริ่มสร้างกระท่อมเล็กๆ ด้วยกิ่งไม้และใบตองจากต้นไม้บนเกาะ มันอาจจะเป็นเพียงบ้านที่ง่ายๆ แต่ก็สามารถปกป้องเขาจากแสงแดดและฝนได้ เขายังสร้างเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตบนเกาะง่ายขึ้น เช่น หอกไม้สำหรับจับปลา และตาข่ายจากเถาวัลย์ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติและเกาะนี้อย่างกลมกลืน สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับกฤตกลับไม่ใช่การหาอาหารหรือการเอาชีวิตรอดจากธรรมชาติ แต่คือการต่อสู้กับความโดดเดี่ยว การอยู่คนเดียวในที่แห่งนี้ทำให้เขาเริ่มรู้สึกถึงความเปล่าเปลี่ยว เขาพยายามหาทางเติมเต็มความเหงาด้วยการพูดคุยกับนกทะเลที่บินผ่านไปมา และตั้งชื่อให้กับต้นไม้ต้นโปรดของเขา เปรียบเสมือนเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างเขาในยามที่เขาต้องการกำลังใจ คืนหนึ่ง ขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างเจิดจ้า กฤตมองเห็นแสงไฟริบหรี่จากท้องทะเลที่ห่างไกลออกไป เขาตกใจและไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น แสงนั้นไม่ใช่แสงจากดาวบนฟ้า แต่มันคือแสงไฟจากเรือ หัวใจของเขาเต้นรัวเต็มไปด้วยความหวังที่พุ่งเข้ามาทันที เขาคว้ากิ่งไม้และพยายามก่อไฟสัญญาณให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ควันและแสงไฟลุกโชนขึ้นไปบนท้องฟ้า ท่ามกลางความมืดมิดของเกาะ ไม่นานนัก เรือที่มีแสงไฟนั้นก็แล่นเข้ามาใกล้ กฤตโบกมือสุดแรง เขาไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เมื่อเรือเข้ามาถึงฝั่ง เขาได้ถูกช่วยเหลือออกจากเกาะ และไม่ต้องอยู่ในความโดดเดี่ยวอีกต่อไป เกาะที่เคยเป็นสถานที่แห่งความหวาดหวั่นและความกลัว ตอนนี้กลับกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญให้กับเขาว่า ความหวังจะไม่เคยจมลงไปพร้อมกับเรือที่อับปาง